คิดว่าไรครับคิดว่าไร
เมียนมาเลิศเวอร์
มานะใจเย็นถ้ามี ดี
We love เมียนมา
ดีดีดี We wanna go to Myanmar right now <laughs> เออแล้วอุ้ยขอบคุณคร
เว้ยแฟนัคลับชาวเมียนมาเธอเยอะนะ
บ ยังไง
ยังไงอะเธอกินรอบนอกหมดแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้ว
รอบบ้าน
เรียบร้อย
ต้องให้หวาย
แรงแรง
ดึงเนทมาออกกล้องก่อน
เอามา โอ้ยแม่ขอบคุณขอบคุณครับของขวัญเลิศส่งเยอะๆ I love นี่ตรงนี้ Don't forget to like and share นะครับ The guy who watching from the Facebook นะ Please don't forget to like and share สวัสดี
ระหว่างรอ
Oh my god วันนี้เราอยู่กับที่ใครบ้างสุดสวย
ระหว่างรอไง
ระหว่างรอ
ระหว่างที่รอเขา
ยังไงบ้าง
วันนี้รู้สึกยังไงกับ ND เมียนมาบ้างคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้รู้สึกยังไงกับที่มาส่งพี่อุ้มบ้าง
อ๋อ
ดังกว่านางงามก็คือ
เออ
ดัง
ND
ใช่
ดังกว่าด้วย
สวยมากโอ้โหสูงกว่านี้อะ
เป็น
ทำไมสูง
อุ้ยดูดิขนาดซูมเยอะยังสวยเลยอ่ะงงว่ะ
ทำไม จริงเขาชื่ออะไรนะเนสประกายเพชรหรือเปล่าเออ
น้องเนทประกายเพชรมีแกนนาน
Hello เอ
Hello inter fan my name is my name is อะไร
อ อ
my name is
ยากให้พูดถึงพี่อุ้มหน่อยว่าวันนี้ภูมิใจไหมกับพี่อุ้ม
โอ้ยหนูภูมิใจมาก
เออ
เขาทำเต็มที่แล้วอ่ะเราหนูอ่ะได้มีโอกาสไปดูหน้างาน
อ่าฮะ
ที่เวียดนาม เราอยู่ด้วยกันแล้วคือแบบเขาทำเต็มที่แล้ววันนั้นหนูคือสวยมาก
เออ
เนก็ คือดีใจกับเขาด้วยอะค่ะคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่เราจะเข้าลึกขนาดนั้นอะแล้ว
ถูกต้อง
แค่ top 10ก็คือแบบว่าตัวแข็งๆทั้งนั้นเลยคือแบบสวยทุกคนคือถ้าเป็นกรรมการนี่คือหนักใจแล้วไม่อยากเลือกใครเลย
จริง มันยากจริงก็ตอนนั้นหน้างานเนสประกายเพชรครับมิสแกรนด์ เออแล้วก็วันนี้จริงๆอ่ะสนามบินแบบเห็นคนพม่าเยอะมากเนอะ
เยอะมากเมื่อกี้เนี่ยหนูไปแจกลายเซ็นแล้วหนึ่ง
ยอมใจจริงๆเลิศเอาดึงเข้าด้อมด้วยดึงเข้าด้อมด้วย
สวยมากสวยมาก
I want to meet อะไรอ่ะ
ฮะ
เจอ
น้องเนสสวยมากไม่กวาดเอง
เออ เอาจริงๆนี่น้องสวยมากเนสสวยขึ้นมากจริงๆ
จริงจริงจริงเห็นปะ
ขอบคุณค่ะฝากเชียร์เน็ตด้วยนะคะเนสประกายเพชรมิสแกร
เออ
นด์
Love you all Myanmar people
เลิศ เออ Myanmar people can support her นะ Miss Grand น่านนะครับ
กันแล้ว
เออ
พม่าเขาซื้อฉันแล้ว
ฟารินพูดถูกรับ top 10ครับ เนสอยู่กลางเนสอยู่กลางโอเค เฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับดาวแสนดวงด้วยนะครับผม You can send the star to show the support นะ I will go to Myanmar this December นะครับ แอดมีมือถือ 27 เครื่อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้สิ ใน Facebook อ่ะ Don't forget to like and share on Facebook ได้ไหมไหว้แหละ